พี่น้องเอ้ยตื่นเสนมาแน่มาเบิง่งไฟไฟคอ,อกเป็ดข่อยคอ,อกไก่ข่อยดับมาเบิง่งสุเจ้าหอยหอยตีนหอยตีนโจรนนี่พี่น้องนี่หอยตีนโจรมาสอม่องเบิ่งคอกเป็ดคอ,อกไก่บ่ม,มีเป็ดจักโตมีไก่จักโต หอยตีนพี่น้องเอ้ยหอยตีนจังเป็นสวยนี่ผูก,กกีฬากับบงไดีมันตัดตนางเลยนี่หอยมันปีนเขามันตัดตนางเลยเมื่อก่อนก็เอานาามม้ำมกจับเอานาา้ำมกจับมาแข่งมือนี่มันมาตัดตนางเอาเลยป้าตกมันเห็ุสวยดีป้าหอยตีนมันจะเป็ดจับไก่แต่่อยไปมดเลยบ่เหลือจากโต มันไพ่บาการ่ากระโดดิผู้ห,หอยหอยมันไหลจับเอาสุเจ้าป้าบัเหลือจากโตเลยเม,มันจนะไปแจ่งคว่ำคนเด้อนี่นหอยมันเข่ามานี่เข่ามาทางนี้สุเจ้าเอ้ยนี่หอยตีนมันนี่หอยตีนหอยเกือบดิบอู้หว่าจะเหม็นจากคนเด้อนี่โอ้โหนี่หอยตีนบักใหญ่นี่ หอยตีนมักใหญ่คุเจ้าดิขวเบิ้งก็เด้อโอ้ยประมาณสองสามคนจุเจ้ามันเอายังได้ใส่เนาะอื้หอยตีนหอยตีนมันนี่นี่มันมาทางนี้นี่นี่น,นี่หอยตะนางมันขึ้นมาคิดสิแมมันขึ้นมาทางนี้อะไนี่นี่เบิ้งเบิดำเบิ้งหอยตีนมาคนเด้ออ๋อมันคือสัวตายแท้นี่นี่นี่หอยตีนนี่นี่ขอบเบิ่งขอนแจ้งนี่อนี หอยตีนมันพลาดหอยตีนมันเตลดิดไปนี่เออมันออกทางนีน้อีรีนี่เฮ้ยเฮ้ยแจ้งควมเด้อไปน้ำไ่พวไปน้ำก่อนเล็อกอีรีเลือไก่ไม่รู้อ่อนัวเดียวโตมันปวดปวดแล้วเซ หัวคอยนอมไดีหงมืออด้สุกจับเลอเซ่เซ่เซ่ ไก่จะมุดเลยตัวนอ้อยตัวใหญ่พูดดีกัจับตัวเป็ดไก่มดเลยกระดักกระดองป้ามันพูดเดียวม,ม,ม,มันนะไอ,นเอ่เนี้มาสีแมง์มันเนี่ยนอนโมโเมื่อพิรกพีิรำมีลีสละใจพรกันสละใจป้าส่วาตายเลย หลักของหมูมันคือส่วแต่ว่าในหัวไปน้ำในบ้านบึงวะบานเทิงไปแจ้งพอบ้านเห็นก็สองเถื่อนี่เลยเถื่อกอดกับเป็ดผูกโตกับมดเถื่อที่สองมันเอาเกี่ยงเลยชูเจ้าป๊าบ่หยเรืออกเรือใจเนี่ยมันเอาเกี่ยงเลยบริเลอจกโตเลยเป็ดไก่ข่อยป๊าตจะมีมันส่วได้ใจอีนี้ ตุ๊กตีลือกตีลั่มอะไรมันหาวิธีสอดดึงเอาจนได้อ๋อตุ๊คือสิไล่คุบเอาออันี้ลอไก่คือแตกชิตื่นคือบริพากันยินและเห่พลตัวกลินเงียบเงียบอยูอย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 ่ตะวินโอ้โตุ๊อีอนตอนเป็ดอีตนไก่หอยนนะหนเนื้อเนาะมาสีแม่มันนี่มันคือมาสัวตายแท้ปลาตกไก่ไข่ไก่เป็ดไข่เหมืนอย่งมันเอาหมาดเลยคุณเจ้า อมืมันเอาเมดเลยดิจะหลอกเบิงตลาดก็ไปเห็นอยู่ตลอดตลาดไาไปขายเป็ดขายไก่บอกคอยดีเด้อพี่น้องเด้อืไปนำบึงก็ดอ,อปืนยู่นี่สบายดีสบายดีตอนสิบเอ็ดโมงพี่น้องสบายดีเด้อมาทุกคนอันนี้กระลำหอมบัวแล้วก็มักเล่น ขวัิพัดเพชรซีนหมูพี่น้องนี่ซีนหมูข่อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทำบ้นเคืองโลซอยสําเร็จเรียบร้อยแล้วได้เปล้างเรียบร้อยแนะจะน่าขวสิมาเอือป,ะปะั๊บควันดิดโอ้อาการเติมทานขวัญซีนหมูพี่น้องขวัญซีนหมูนี่างายมากได้ยังมากอีกเลย ต้องล่มเนื้อตะไคร้พี่น้องเฮ้ยคอยอเ,คเอาไข่มาเสะเข่าเมียนเลือดบ,บกเลือดใจโจนแต่ดับตายวายนีย่อันนี้แม่กำลังผักไข่ยอยู่ก็เอาไปจุดมดก็เลยเอาข้าวสารมาเสเมียนอันนี้คอยเอือบเอือบเพียงห่อเลยเด้อซอสหอยน้ำตาลชูรสน้ำปลาปข้าวหมอละไหม้อฮ้อน Ơi, mà tay video ngon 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 ตอนมีสีฉันไปใส่พัดเก็บกบแกงพอได้แล้วอเอาทักกีนมาลงเลย ผัดเผ็ดเนื้อหมูพี่นอ้องคะที่ใส่กระหล่ำไม่คือขัวแต่ว่าใส่พริกแกงหน่อยหนึ่งมันจะหอมมันจะมีรสชาติสิปเอาเราไม่มาแกงปันง่นนี่กันยังบร่ไปสิ่หหมูนี่มัน่ะนะแปบ๊บเดียวเราสิหหมูสิงัว ก็เทิ้งขันมาสชม,มุสุกดอกบด,ดิส่เลยมักเล่น,น,มมนเห็ดคือพาร์ตนะเห็ดใส่ต้นหอมตอนอม้นทองเห็ดคือขัวนี่นะป้าตายไปใส่พริกแกงแล้วก็จะใส่กระหล่ำน้ำเ,เ,เอาพาร์กลงแล้วุณเจ๊ะ ตกนั่นๆๆๆใส่ป้ามมนิกร์ทานให้อร่ามซิดมูสซุปแลังจาเสีเ่ยพักลงนี่สซดมูกใสซุปแล้วกอสิผิดพักลงเลยพี่น้องมาเนี่ยเส็ดดีด้ะขัว,ขวมันอยากจืดเห็นบ่ะน,นี้แหละใส่พริกแกงน้อยนึงว่ามันเปลี่ยนรสชาติเนาะ ขัวหมูก็เป็นเแ็บเดงมีกลิ่นพริกแกงะนะขอวไฮคูเจอสร้านมาเห็ดนะมาเห็ดฟ้ากันหอมน้ำไฮเด้งเขาใส่พริกแกงมาสตรีนี่แหละแสบละแสบละปากระดับหนึ่งสบายมันสุดลายก็ ฝนเอคอยสิป้งได้บาทนี้สุกแล้วไปนั่งสุกแล้วส,าบ,าสาบายดีน้อยน้อยจับไม่เอาออกมามัดอย่าเอามาลีนของขอยนะเอามาลี A chiếc nó thấy cháy trong tâm mừng mong cháy chim bóp mẹ bay mừng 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 bay

เต็มคระเบียนึงสองสามสี่ห้าเจ็ดแปสามเจ็ดนนีก็เป็นนมนเป็น tô mà lạc cải mất một người chặt tô là chặt chậm người lạc trốn mà người tô คน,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 กน,น,กนกันเงียบกลินแป้งหน่อไม้ใช่ไหมมะติสตาด้วยกันนะของโยมกินก็นเห็นแล้วแล้วก็ตัดไปปลูกอะไรติดตรงกินให้ปหลูกเลย